NEO GAMING Channel กำลังหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำเออมันเก่าไปแล้ว อืม สวัสดีครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักครับ LawaBux ร้านที่โคตรเยี่ยม มีบริการเติม Robux ให้เลือกสรรมากมาย และกด game pass เกมต่างๆ หากท่านสนใจก็กดลิงก์ใต้ล่างสิครับรออะไร เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเซิร์ฟเวอร์มันเขียนผิดหรือเปล่าวะ <laughs> กราฟิก ฮัลโหล แม่จะต้องมาถามผมอีกนะครับ ว่าทำไมผมถึงไมค์แตกจัง คลิปนี้พูดดังไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไมค์แตกแม่งเอ้ย โอเค มาดูกันนะครับว่าเรามีโค้ดอะไรมาใหม่บ้างนะครับ กูอยากจะพูดดังเหลือเกินแต่พูดไม่ได้เดี๋ยวไมค์แตก โอเคโค้ดใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแจกกันตามนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้โค้ดใหม่นะฮะโค้ดใหม่นะครับก็จะมีโค้ดนี้นะครับ เก้าร้อย เค นะครับเดี๋ยวทำไมกูก๊อปไม่ได้โอเคนะครับโค้ดใหม่นะครับก็จะเป็นโค้ดนี้นะคุณผู้ชมนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ เค ไลค์นะครับผมนี่เลยนะครับโค้ดนี้จะเป็นการ restat นะครับเออแล้วกูก็เขียนไปแล้วด้วยเมื่อกี้โค้ดต่อไปนะมีชื่อว่าอัปเดตนะครับอัปเดตนะครับผม สี่จุดห้าจุดศูนย์ นะครับก็จะเป็นการได้มณีห้าอันนะคุณผู้ชมแล้วก็โค้ดต่อไปนะครับก็คือโค้ด สองพันยี่สิบสาม นี่นะครับจะได้เป็นห้ามณีนะครับแล้วโค้ดต่อไปมีชื่อว่านะครับ delay นะครับ delay คริสต์มาสนะคุณผู้ชมนะครับผมคริสต์มาสนะครับคริสต์มาสแบบนี้นะคุณผู้ชม สองพันยี่สิบสอง นะครับผมนี่เลยนะครับก็จะได้ห้ามณีนะครับอันนี้ก็คือโค้ดใหม่ทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดจำนวนทั้งสิ้นสี่โค้ดนะครับโค้ดมณีสามอันนะคุณผู้ชมนะครับได้สิบห้ามณีนะครับแล้วก็รวมกันได้สิบห้ามณีนะแล้วก็โค้ดอีกโค้ดหนึ่งเป็นโค้ด stack นะครับก็จะมานี้นะคุณผู้ชมสำหรับโค้ดอัปเดต สี่จุดห้าจุดศูนย์ นะครับเกี่ยวสลับ Minecraft เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Minecraft <laughs> กูพูดผิดเกี่ยวสลับ King Legacy สี่จุดห้าจุดศูนย์ นะคุณผู้ชมนะครับผมโอเคโอเคมานี้นะคุณผู้ชมนะครับอาจจะพูดผิดหน่อยนะคุณผู้ชมขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าไมค์เสียงดังไม่ได้แม่งไม่ชินเลยวะโอเคสำหรับคลิปนี้หากใครที่ชอบฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้โค้ดก็ลิงก์แชร์ให้เพื่อนดูด้วยกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว bye เจอกันคลิปหน้า